อันนี้จะเป็น bacon cup นะคะ เห็นไหมตัวถ้วยจะเป็นตัวเบคอน นะ เป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆ วัตถุดิบทั้งหมดกบจะใช้มาจากเซเว่นนะคะ เริ่มต้นกบก็จะเอาเศษเนยที่เหลือๆอยู่นิดนึงชิ้นเล็กๆนะคะ มาทาที่พิมพ์มัฟฟิน นะ ให้มันสามารถแกะออกได้ง่ายๆ พอเสร็จแล้วกบก็จะกรุรอบข้างนะคะ ด้วยเบคอน พอดีได้มาเบคอนแผ่นสั้น ก็ใช้2แผ่นกรุครอบ พอกรุเสร็จแล้วก็เอาขนมปังเนี่ยตัดเป็นแผ่นวงกลม บีบให้แบนนะ ใส่ด้านในเพราะว่าพิมพ์มัฟฟินของกบมันพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ใส่เชดดาร์ชีส เชดดาร์ชีสเนี่ยที่เซเว่นมีขาย กบใช้สำหรับ3ถ้วยเนี่ยกบใช้แค่แผ่นเดียวนะ เอามาสับเป็นเล็กๆๆๆๆแบ่งเป็น6ส่วน นะ ส่วน3ส่วนแรกใส่ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตาะไข่ใส่ด้านบนนะ แล้วก็ใส่ไอ้3ส่วนที่เหลือเนี่ย ด้านบนนะคะ แล้วก็อบ ประมาณ15นาทีนะ มันจะได้ ไข่แดงสุกเกือบแข็งอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาออกจากเตาอบ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะ ให้เซตตัว ให้ตัวเบคอนกับขนมปังเซตตัวก่อนทิ้งให้เย็นนิดนึง ไม่ต้องเย็นมากคือแป๊บเดียวนะคะ แล้วเราก็ บีบพริกไทยใส่เข้าไปนะ นี่ไง เป็นเบคอน ก้นเป็นขนมปัง แล้วก็เป็นไข่ จะหอมชีสนะ แล้วก็ได้รสของเบคอนเต็มๆคำ ตัวเชดดาร์ชีสเนี่ยมันจะเหมาะกับพวก จริงๆเหมาะกับเนื้อสัตว์แหละ นะคะ แล้วก็ไข่ด้วย หอม อร่อย ถ้ามีกาแฟสักหน่อยนะ เยี่ยมไปเลยอ่ะ ประโยชน์ครบ ทุกอย่างก็ได้จากเซเว่น